สวัสดีครับ กับผมชื่อนายสัจจพร พิมพิรุด รหัสนักศึกษา หกหกหนึ่งหนึ่งหนึ่งสามห้าศูนย์ศูนย์สาม คณะครุศาสตร์ จะมาบอกเล่าความประทับใจที่ผมได้ไปลงโรงเรียนมานะครับ เป็นระยะเวลา สิบ วันนะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ ความประทับใจนะครับก็คือเด็กๆตั้งใจเรียนครับ ผมได้รับหน้าที่นะครับในการควบคุมสอน และก็ดูแลม หนึ่งนะครับ เพราะว่าครูพี่เลี้ยงของผมเนี่ยสอนม หนึ่งนะครับ วิชาคอมพิวเตอร์ วิทยาการคำนวณ และก็ออกแบบเทคโนโลยี รวมถึงวิชาเพิ่มเติมเรื่องของนักเรียนระดับชั้นม หนึ่งด้วยครับ เด็กๆมีความซนบ้างตามประสาตามวัยนะครับ แต่ว่าถือว่างานออกมาสำเร็จลุล่วงตลอดนะครับ ไม่ว่าจะให้ทำงานอะไรนะครับ เด็กๆก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ ก็มีบ้างนะครับที่ว่าซนเล่นกันนะครับ ก็ตามประสาวัยนะครับ แค่เด็กม หนึ่งนะครับ แล้วก็เด็กๆนะครับ ดูเหมือนจะชอบนะครับ เวลามีครูฝึกสอนไปสอนนะครับ เพราะว่าเขาเหมือนจะอ่าทันทันรุ่นเดียวกับเรานะครับ เขาจะแบบมีความแบบอยากเล่น มีความแบบอยากสนุก มีความอยากคุยนะครับ อยากทำความรู้จักกับคุณครูนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ผมประทับใจมากนะครับ ไม่คิดว่าจะได้มาประสบพบเจอตัวเองนะครับ การได้สอนเด็กนักเรียนชั้นมัธยมนะครับ ชั้นม หนึ่งนะครับทำให้ผมนึกย้อนไปถึงตอนที่ตัวเองได้เรียนนะครับ ตอนที่ตัวเองได้เรียนกับครูฝึกสอนนะครับ ผมก็เป็นเหมือนเด็กเหล่านี้นะครับ ก็จะมีความซนบ้าง แต่ว่าสุดท้ายก็เราก็ทำงานสำเร็จลุล่วงนะครับ ซึ่งเราก็ให้ความร่วมมือกับคุณครูที่ฝึกสอนอย่างดีนะครับ แล้วก็มาถึงสมัยนี้นะครับ ยุคผมที่ผมต้องไปเป็นครูฝึกสอน แล้วก็ให้เด็กได้มาทำการเรียนกับครูฝึกสอนนะครับ ก็นะครับ ก็คล้ายๆกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นความประทับใจนะครับ ครั้งแรกของผมนะครับ เหมือนเราได้ไปสอนนักเรียน ได้ให้ความรู้กับนักเรียน นักเรียนก็ได้ให้ความรู้กับเรานะครับ ได้ให้ความรู้กับเราตรงที่ว่าเขาจะสอนให้เรานะครับ รู้ว่าเราควรปฏิบัติตัวยังไงนะครับ เราควรวางตัวยังไงนะครับ เพื่อจะให้เด็กได้รับความรู้และก็สนุกกับการเรียนไปด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ